ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วัน จันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เที่ยง ห้าสิบแปด นาทีครับ ครับวันนี้โอ้โหมีข่าวด่วนเข้ามานะครับ ข่าวแรงเลย หลังจากที่กระทรวงดีอีนะครับ คุณพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเศรษฐ ดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อสังคมนะครับ มีคำร้อง ไปถึงศาลนะครับ ให้ ลบคลิป ในการไลฟ์สดของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ในการไลฟ์สดตั้งคำถามเรื่องวัคซีนโควิด หรือว่าล็อกวัคซีนพระราชทานที่ ที่คุณธนาธรเนี่ย ไลฟ์ไปแล้ว แล้วก็โดนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย แล้วก็กระทรวง ให้ลบคลิปออกด้วยวันนี้ปรากฏว่านะครับ ปรากฏว่า ศาลยกคำร้องไม่ระงับคลิปไลฟ์วัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ โอ้โห นี่ฮะ เอามาก่อน สาม ชั่วโมงที่แล้วนะฮะ มันเริ่มตรงไหนก่อน อ่ะ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ศาลยกคำร้อง ไม่ระงับคลิปธนาธรไลฟ์วัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ นี่ครับ ทิพานัน สาม ชั่วโมงที่แล้ว ทิพานันแนะธนาธรเบิกเนตร ชะรู้เรื่องวัคซีนงูงูปลาปลาชี้ฉีดวัคซีนเร็ว รายได้ท่องเที่ยวก็ไม่คืนไวครับ อันนี้มานี่ครับ เอิร์ธภกาวุฒิ เอิร์ธภกาวุฒิบอกว่า ศาลสั่งเพิกถอนคำสั่งให้ลบคลิปไลฟ์ของ เรื่องวัคซีนของคณะก้าวหน้าให้เหตุผลเนื้อหา ในไลฟ์เป็นการวิจารณ์รัฐบาลไม่กระทบความมั่นคง โอ้โห ไม่รู้เป็นเกมอะไรหรือเปล่านะ อาจจะปล่อยผ่านก่อนหรือเปล่าครับ ศาลปล่อยผ่านก่อนหรือเปล่า แล้วค่อย ค่อยมาโดนทีหลังนะครับ อ่ะ ธนาธรเฮ ศาล สั่งเพิกถอนกระบวน พิจารณาคำร้อง ดี อี เอส ระงับคลิปวัคซีนโควิด วันที่ แปด กุมภาพันธ์ วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ ผมขอมองหน้าผมนี้ไปละกันนะ เดี๋ยวจะ ปวดหัวกับตัวอักษรครับ แปด กุมภาพันธ์ที่ห้องพิจารณาคดี เก้าศูนย์หก ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาล อ่านคำสั่งคดีหมายเลขดำพ เจ็ดหก ทับสองห้าสี่หก ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการเผยแพร่คลิปไลฟ์สดของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ากรณีไลฟ์สดเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลนะครับ โดยมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันกษัตริย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลมีคำสั่งอ่าโนเอาใหม่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลได้มีคำสั่งให้ระงับ คลิปตามที่ ดี อี เอส ยื่นร้องขอ ต่อมานายธนาธรได้คัดค้าน โดยศาลสั่งไต่สวนคู่ความทั้งสอง ฝ่ายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ในวันนี้โดยศาล มีอ่านคำสั่งแล้วก็พิเคราะห์ทั้งเนื้อหาและข้อเท็จจริงโดยละเอียดเนื้อหาที่นายธนาธรผู้คัดค้านดังกล่าวมุ่งเน้นการกล่าวหารัฐบาลบกพร่องข้อมูลเรื่องผู้ถือหุ้นเป็นเพียง ส่วนน้อยไม่เป็นประเด็นเสนอไม่สามารถเห็นชัดถึงกระทบความมั่นคงจึงขอให้เพิกถอน การพิจารณาและศาลได้ คำสั่งที่ให้ระงับคลิป วันที่ยี่สิบเก้าเป็นอัน สิ้นผลยกคำร้องยกคำร้องครับ ดีธนาธร ไปเร็วๆครับไปเร็วๆด้านบนนะครับ มีเสียงซ่ารบกวนนะครับ พอดีเครื่อง iPhone นี่มันร้อนเร็วนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับแฟนรายการ ฝากแฟนรายการสนับสนุนซื้อสินค้าเยอะๆหน่อยครับจะได้เปลี่ยนโทรศัพท์สักที <laughs> จะได้เปลี่ยนโทรศัพท์สักที ไหนๆศาลก็ กระบวนพิจารณาคำสั่ง ดี อี เอส แล้วขอให้รีรันอีกรอบมา educate กัน นี่ครับศาลไม่ยก ไม่ต้องลบนะครับคลิปไม่ต้องลบนะครับแฟนรายการย้ำ คลิปไม่ต้องลบ คลิปไม่ต้องลบ โอ้อันนี้หม่อมเจ้าจุลเจิมเมื่อสิบสี่ชั่วโมงที่แล้วหม่อมเจ้าจุลเจิมหรือท่านใหม่ ตั้งข้อ สังข้อสงสัยเหตุใดธนาธรเหิมเกิมกล้าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ต่อหน้าบัลลังก์ศาลแล้วตุลาการต้องทำหน้าที่ มากกว่าแค่ตักเตือน หรือไม่มีข่าว แว่วกล่าวตัดสินเป็นคนเดียวคำสั่ง Voice ที วี อ่าหม่อมเจ้าจุลเจิมครับหม่อมเจ้าจุลเจิมครับ หม่อมเจ้าจุลเจิมครับศาลยกคำร้องครับผม มีตรงไหนที่บอกเหิมเกิมครับ ศาลยกคำร้องครับ นี่ธนาธรเฮศาลเพิกถอนคำร้อง ดี อี เอส ไม่ระงับคลิปไลฟ์สดวัคซีน นี่ครับไม่ ดอกเตอร์คิมไม่ระงับคลิปไทยรัฐมาเหมือนกันครับแฟนรายการครับ ไทยรัฐ คำสั่งศาลนะครับ ไม่กระทบความมั่นคงไม่กระทบความมั่นคงนะครับ สั้นๆนะครับสั้นๆเหมือนกับทาง ทางเอ่อมติชนนะครับธนาธรสสไกลก้องนะครับธนาธรเฮ ศาลเพิกถอน กระบวนพิจารณานี่ครับเหมือนกันนะครับ อ้าว อันนี้คุณพิพิพานันยังออกมาฉะธนาธรนะ รู้ทุกเรื่องนะ รู้ทุกเรื่อง อันนี้บอกอะไรครับค่าโง่ประเทศไทยอย่าให้ต้องสอนนะธนาธรยอมเสีย หกหมื่น ล้าน แลกรายได้ สองจุดห้า ล้านต่อเดือน นี่ครับนี่ฮะ พิธานันอดีตโฆษกพลังประชารัฐบอกว่าการที่ธนาธร เร่ง ให้เร่งซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและซื้อในราคาสูงกว่า สามเท่า หกหมื่น ล้านเพื่อแลกกับ รายได้ท่องเที่ยวเดือนละ สองจุดห้า แสนล้านแสดงว่ามีวิสัยทัศน์คับแคบไม่คำนึงถึงสุขภาพ ประชาชนมีความรู้แบบงูงูปลาปลาครับ มีความรู้แบบงูงูปลาปลาครับเอาเป็นว่าสสทิพานันนะครับเอาเป็นว่า ศาลไม่ให้ลบครับไม่กระทบความมั่นคง ต้องดูนะครับว่า <coughs> ต้องดูว่าทางพลังประชารัฐว่าไง ไทยโพสต์ไทยโพสต์สามชั่วโมงที่แล้วตอนนั้นยังไม่รู้นะ ตอนนั้นยังไม่รู้นะครับว่า คดีเป็นยังไงนะศาลอยากให้สังคมเรียกธนาธรบิดเบือนพลังประชารัฐเลือก เลิกปั่นวัคซีนโอ้โหเลิกปั่นวัคซีน นี่ครับสิบเอ็ดนาทีที่แล้วไทยรัฐนิวครับ ศาลมีคำสั่งยกเลิก คำสั่งที่ กระทรวงดิจิทัลนะฮะ ดี เอส ขอระงับ การแพร่คลิปธนาธรไลฟ์สดเรื่องวัคซีนศาลพิเคราะห์สิ่งที่ธนาธรพูดไม่สามารถ เห็นได้ชัดว่ากระทบกับความมั่นคงครับ ไม่กระทบนะครับธนาธรแนะสามข้อจัดการวัคซีนที่พานันส่วนรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องควรรู้ครับ โอ้โหนี่เป็นอันนี้ยังไม่รู้ว่าอันนี้นะ ยังไม่รู้ว่าธนาธรศาลยกคำร้องไทยภักดี หมอวรงค์ไทยภักดีเศร้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกข่าวยกคำร้อง ระงับไลฟ์สดนะครับอ่าอ่านหน่อยครับอ่านหน่อย ไทยภักดีเศร้าพูดไม่ออกนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจนะรู้สึกเศร้าใจนะครับโอเคครับแฟนรายการ สามารถเดลินิวครับศาลสั่งเพิกถอนคำร้องไม่ระงับไลฟ์สดธนาธรนะครับ โอ้เดี๋ยวคงกลายเป็นแฮชแฮชแท็กใหญ่คุณวีระนันท์นะฮะ คุณวีระนันท์ Voice ที วี ไม่ต้องระงับ ไม่ต้องระงับศาล ชี้เนื้อหาธนาธรกล่าวไว้ในคลิปวัคซีนพระราชทานมุ่งเน้นกล่าวหารัฐบาลบกพร่องส่วนข้อมูลเป็นเพียงส่วนน้อยไม่เป็นประเด็นหลักครับ ไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนถึงการทบความมั่นคงจึงเพิกถอนศาล นี่ครับมีการชมคลิปนะครับแต่ แต่อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทจำเคสที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ได้ไหม ก่อนหน้านี้คุณณัฐพรโตประยูรไปยื่นคดีอินูมูลตินะครับ ศาลก็ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าอ๋อไม่ ไม่ผิด ไม่ผิดไม่เป็นคดีนะครับคำร้องเหมือนกัน แล้วอีกไม่กี่วันไม่เกินยี่สิบวันก็ ยุบพรรคอนาคตใหม่เดือนนี้เดือนนี้เมื่อปีที่แล้วรู้สึกวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะยุบพรรคอนาคตใหม่ อย่าวางใจนะครับ อาจจะมีอะไรอีกระลอกตามมา อันนี้เป็นข่าวให้แฟนคลับคุณธนาธรมีความสุขนะครับ แต่ว่าอาจจะมีระลอกใหม่ที่ตามมาอย่าได้ประมาทนะครับ โอเคก็ วันนี้คงจะเป็นข่าวเต็มไทม์ไลน์ธนาธร นะครับโอ้แม้แต่ผู้จัดการยังต้องเฮด้วยนะ นี่ฮะผู้จัดการครับที่ผมอาทิตย์แล้วนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเฮ ศาลมีคำสั่งเพิกถอนคำร้องกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจ เพื่อสังคม ดี เอส ไม่ให้ระงับไลฟ์สดวัคซีน อ่ะลองไปดูอันนี้หน่อยสิ เราไปถามคุณพุทธิพงษ์หน่อยนะครับ พุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าไงบ้างโอ้โห รีบออกอาวุธก่อนเลย ศาลมีคำสั่งเพิกถอนธนาธรเฮนะครับ ยังเป็นกระแสนะ แฮชแท็กธนาธรต้องขึ้นขึ้นอันดับนะวันนี้นะครับ นี่ฮะข่าวสดนี่มาเหมือนกันครับข่าวสด ธนาธรเฮศาลเพิกถอน คำสั่งลบ เฟซบุ๊ก Live วัคซีนโควิด ไม่กระทบความมั่นคง รู้ทันเรื่องวัคซีนข้อเสนอแนะปัญหาจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ไม่ลบวัคซีน แม้แต่เนชั่นบอกว่าศาลสั่งเพิกถอนคำร้อง ดี เอส ระงับ วัคซีนโควิดธนาธรนะครับ โอเค โอเคนะครับแฟนรายการ ไม่ต้องลบศาลสั่งเพิกถอนคำร้องนี่ครับ พี พี ที วี นะครับเจ็ดวินาทีที่แล้วศาลอาญายกคำร้อง ดี เอส ไม่ระงับธนาธร ไลฟ์สดวัคซีนแต่ แต่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองยังเดินอยู่นะ มาตราหนึ่งหนึ่งสองยังเดินยังเดินอยู่นะครับแต่อันนี้ยกคำร้องเรื่องไลฟ์สดนะครับ อาจจะมีสองแผนนะ ยังนอนใจไม่ได้นะครับหนึ่งหนึ่งสองยังอยู่นะแต่ถ้าคิดว่า แต่ถ้าคิดว่าตรงนี้ไม่ผิด หนึ่งหนึ่งสองก็ไม่น่าจะผิดนะครับถ้าใช้บรรทัดฐานเดียวกันนะครับ ถ้าใช้บรรทัดฐานเดียวกันนะครับแฟนรายการ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากโพสต์ใน Facebook Group ใน ไลน์ ของท่านใน Facebook ของท่านนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมด คุณอัญชคามเข้ามา ทักทายพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะไป ทำคลิป ในเมืองสักนิดหนึ่งนะครับที่ออฟฟิศตลาดรถ พักพวกกันนะครับรู้จักกันมาตั้งยี่สิบปีเขากำลัง ทำผลิตภัณฑ์ใหม่เกี่ยวกับใครจะขายรถบ้าน ผ่านตลาดรถ ดอท คอม เนี่ยนะครับก็ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแล้วก็มาให้แฟนรายการชมเผื่อใครจะขายรถ บ้านจะได้เป็นช่องทางนะครับขอบคุณแฟนรายการ ที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ